ต่อ1สูตรต่อเผือกครึ่งกิโลเนี่ยค่ะจะได้อันนี้คือรวมนะรวมเองไปด้วยเนี่ยแม่ว่าน่าจะได้ประมาณ15ถ้วยนี้นะแต่ถ้าใช้ถ้วยขนาดเนี้ยค่ะซึ่งเป็นถ้วยใสๆที่เขาขายถ้วยละ10 บาทอะไรอย่างเงี้ย10 บาท15 บาทนะคะ ก็จะได้ประมาณเกือบ20ถ้วยแหละนะคะประมาณนั้น ต่อไปนะคะเราราดกะทิได้เลยค่ะ
ต้องเติมน้ำใหม่ป่ะ
ต้องเติมน้ำค่ะแม่ว่าแห้งไปเดี๋ยวจะไม่สวย จุดไฟให้แม่นิดนึง จุดใช่จุดไฟให้แม่นิดนึงจุดไฟค่ะคุณครูค่ะ <laughs> ติดไฟ ใช่แห้งไป
โอ้มันแรง
เติมน้ำเพิ่มได้ค่ะถ้ากะทิเราข้น เติมลงไป คนเลยค่ะ เพิ่มเติมได้จนกว่ามันจะออกเหลวๆไม่ข้นมากเนี่ยค่ะ
โอเคตอนร้อนนะ
ใช่ค่ะกะทิอุ่นๆพออุ่นๆนะคะจริงๆอ่ะกะทิอ่ะต้องใส่ถุงบีบด้วยซ้ำแต่ว่ามันจะร้อนไป ถ้าใส่ถุงบีบมันจะสวยเลย
เชฟก็ใส่
ใช่มันจะ
เชฟเก่งเชฟใส่เลย
โอเคประมาณนี้เนาะ อย่าให้ข้นมากแต่เราแก้ไขได้ถ้าเกิดข้นนะคะขนมแก้ไขได้ พอแล้ว อันนี้ร้อนระอุเลยค่ะอันนี้จะใส่ถุงบีบไม่ได้ ต้องใช้ช้อนตัก ตักเลยก็ได้ค่ะ ได้ค่ะ สี
อันนี้เช็ดให้แล้ว
ได้ค่ะ
ระวังร้อนนะคะลูก
นี่นะคะ อย่าให้เลอะด้านข้างนะคะพยายามให้ตัวนี้ไป นี่ข้างบนต้องแบบไหลแล้วก็เคลือบนะคะจะสวยหนานิดนึง หนูอยากทำเหรอคะลูก
อยากทำใช่ไหมลูกอันน่าถือให้นะเดี๋ยวมันอะไรนะกระทะร้อนนะลูก
อ่ะ มันจะร้อนนะลูกมันจะร้อนนะคะ
ครูคะขอให้เขาทำหน่อย
อ่ะตักเลยลูก
แม่ ลดมือแม่นะ
โอเค
มันร้อน
มันร้อนใช่ใช่หนูต้องระวังนะคะ
ร้อนนะลูกร้อนนะ
วางที่พื้น
ลูก
ระวังลงเอาวางพื้นดีกว่าเอาน้าบอกว่าเอาวางพื้นดีกว่า
อ่ะ เดี๋ยวครูวางตรงนี้แล้วหนูมาตักตรงนี้มาค่ะลูกมา จะได้ไม่เลื่อน
แม่
ใช่ใช่
ระวังมือนะลูกนะอ่ะให้เขาทำหน่อย
ใช่ใช่ได้เลยค่ะ
อยากทำ
เอามาใกล้ๆได้เลย
ค่ะ ลูกเอาใกล้ๆเลย โอเค
อันนี้ เด็กช่วยงานได้ดีมากเลยนะคะน้องเชียร์ก็ช่วยนะอย่างนี้เขาทำได้
เบาๆค่ะลูกต่ำๆค่ะโอเคหนูตักอีกค่ะตัก
ตะโก้นะคะ อัตราการใส่ก็คือ สมมติว่าเราใส่เนื้อตะโก้ มา เราจะใส่ประมาณเกินครึ่งเนาะเกินครึ่งมาของกระทงอะค่ะแต่ไอตัวกะทิราดอะมันจะต้องครึ่งของครึ่งของเนื้อตะโก้ กะทิต้องไม่เยอะกว่านะคะเนื้อตะโก้ต้องเยอะกว่ากะทิ สมมุติว่าเราใส่ ตะโก้ในเนี้ย2 ช้อนโต๊ะเอาตักมาใส่2 ช้อนโต๊ะเราต้องเว้นพื้นที่ไว้ให้ตะโก้ใส่1 ช้อนโต๊ะ นะคะก็คือเขาต้องน้อยกว่าอันนี้ครึ่งหนึ่งแค่นั้นเอง น้อยไปก็ไม่อร่อย นะจ๊ะ หนานิดนึงเลยค่ะ
เชฟต้องกินร้อนกินเย็น
เอาต้องเย็นค่ะ
เดี๋ยวมันจะไม่พอ
ตะโก้ต้องเย็นนะคะเดี๋ยวลวกลิ้น
กลัวมันจะไม่พอหรอก
พอค่ะพอเยอะเลย
พอ
ตอนเย็น
เหลือเลยค่ะเนี่ย
เหลือได้
ไหนนะคะ
ต้องรอให้เย็นก่อนอุ่นๆไม่อร่อยเหรอคะ
นะ ตักยังทำบ้า
ค่ะ
ถ้าอุ่นๆไม่อร่อย
อุ่นๆ มันก็ได้นั่นแต่ว่าแล้วแต่คนนิยมนะคะแต่ส่วนใหญ่จะรอให้เย็นเพราะไม่งั้นมันลวกลิ้นอ่ะเนี่ยค่ะพอเย็นแล้วมันสวยด้วย
เออ
หน้ามันจะคงที่นี่
ต้องเอาหน้าไป ต้องเอาไปแช่ให้เย็น
ใช่ได้แช่เย็นก็ได้ เดี๋ยวนะขอล้างมือแป๊บนึง จ้า ได้ไหม
น้ำอะไรยัง
อ๋อยังค่ะเดี๋ยวให้เสร็จเลยแล้วกัน
กินน้ำกินท่ายัง
เดี๋ยวให้เสร็จเลยค่ะครูจะเสร็จแล้วเนี่ยนิดเดียวรอนี่แห้งก็ได้ละค่ะเดี๋ยวแม่สอน
ทีเนี้ยแจกสี่อะ ตามโต๊ะอะ
นะฮะจ้ะ
ไอ้ที่ทำ
จ้ะใช่ <coughs> ได้ไหมคะอันนี้ราดให้อีกหนาได้ไหมลูกราดให้คลุมให้หนาเลยค่ะลูกราดได้อีกจ้ะ
เหลือ
พอดีเลยพอดีเลย
เหลืออะไร
เหลืออะไรเดี๋ยวเหลือแต่งหน้านิดเดียวค่ะ
อ๋อแต่งหน้า
ใช่
อยู่น้ำกินน้ำก่อนได้นะคะ
ได้ค่ะ
ไหม
กำลังต่อเนื่องเลยค่ะครู แม่มาสายเตรียมของก็ไม่ทัน
ทำไมไม่ออกตั้งแต่เที่ยงคืน
รอบนี้วางแผนผิด เราลืมไปว่าบ้านเราอยู่ไกลอ่ะโหมานี่ตั้งนานแล้วรถติดด้วยไม่ได้เผื่อแล้วอีกอย่างวันนี้ลูกสาวเขาไปเรียน APCD เขาเปิดคลาสสอนเบเกอรี่4 เดือน แม่ก็ไปส่งเขามันก็เลยวก แทนที่จะได้ขึ้นพระราม 7แล้วมาเลยช้าวนไปอีกใช่ ระวังเลอะนะคะเนี่ยตรงนี้ยังที่ใส่ได้อีก
ให้น้อง
โอเคใส่เติมได้เลยนะคะตรงนี้เติมให้เต็มเลย
เติมค่ะ
เก่งจัง ค่ะ
ใครยังไม่ได้เติม
ข้ามรั้ว
ใครยังไม่ได้เติม
อัน พีทมาช่วย ตรงนี้ นี่ก่อน
ตักเลยค่ะ
ทำแทนที่
ถือลองตักให้น้อง
เก่งจังเลยค่ะโอ้คนนี้เก่งนะเนี่ยถือช้อนถือถ้วยเป็นด้วย
เอาช้อน
มีทักษะ
มาลูกอ่ะให้น้องเขาตักหน่อยลูก
เก่ง
เอาโทรศัพท์วางก่อนไหมนะถือให้อ่ะ
แต่เดี๋ยวทุกคนต้องได้ทำนะคะเดี๋ยวให้แจกทุกกลุ่มเลยค่ะ
เอ้ยอย่าเพิ่งลูกมันโอเค เขาให้ตักใส่ตรงนี้ก่อนไม่เป็นไรให้น้องเข้าไปลูกให้น้องเข้าไปอ่ะ นั่งอยู่ตรงนี้มีให้น้องเข้าไปไม่เป็นไรได้แม่อย่าไปว่าเขาอ่ะให้น้องเข้าไป
มาคุณแม่ไม่เป็นไรมาเลย
น้องหิวแล้วเหรอคะอ๋อชิมเลยค่ะชิมเลย
เอาไปเลยลูกไม่เป็นไร
ใช่ให้ทำตามกลุ่มใช่ค่ะได้เอากลับบ้าน ทำง่ายนะคะจริงๆตะโก้ทำง่ายเราไปขายตอนเย็นๆที่แถวตลาดตามบ้านใช้เวลาทำแป๊บเดียว แป๊บเดียวเอง ที่ตะโก้มันสามารถดัดแปลงเป็นตะโก้เผือกตะโก้มันม่วงตะโก้ข้าวโพด ตะโก้ใช่ตับคูอะไรได้หมดเลยเยอะเลยค่ะเพิ่มเมนูได้เยอะแล้วเราสามารถเพิ่มสีสันเข้าไปให้มันดูน่ากินอีกอะไรเงี้ยที่เราขายในห้างอะค่ะอันนี้เป็นตะโก้เหมือนกันเห็นไหมคะมีหลายๆสีเพิ่มสีเข้าไปให้มันดูเป็นตัวเลือกหลากหลายแต่วิธีทำง่ายมากนิดเดียวแล้ววัตถุดิบก็น้อยแล้วก็ต้นทุนน้อยด้วยค่ะ
ขาโค
ใช่ค่ะ
ไปแล้ว
ขายไม่มีคนซื้อ
อ๋อ เรา ขายไม่มีคนซื้อแต่จริงๆถ้าเราขายในราคาที่ถูก10 บาทนะคะแม่ว่าอยู่ได้นะเพราะว่าอย่างสูตรหนึ่งเนี่ยแม่บอกเลยว่าใช้
เอาแม่
เผือกครึ่งกิโลก็จริงแต่ถ้าเราทำขายเราลดปริมาณลงมาได้นะคะเหลือสัก400อย่างนี้แล้วเราขายถ้วยละ10 บาท15 บาทอะไรอย่างนี้ค่ะ ขายได้
เสียดายอันนี้แหละอร่อยตรงเนี้ย
ได้เลยค่ะรอให้เย็นก็ทานได้เลยค่ะ แต่ทีนี้
ใครอยากกินอุ่น
มาเอาช้อนได้นะคะเอาช้อนได้นะ ใครทานเอาช้อนมาเอาช้อนได้เลย มาเอาช้อนตักชิม
เอา
เอาช้อนตักชิม
ถ้วยเล็กก็พอชิม
เอาไหมคะเอาช้อนเลยไหมลองชิมได้ตักชิมคนละคำอ่ะ
ใครจะเอาช้อนคะ
ช้อนมี มาเอาช้อนไปตักได้เลย ลองตักชิมเลยค่ะ
อันนี้เดี๋ยวให้เขาถ่ายรูปก่อนไหม
อ่ะ ได้เลยค่ะ
ไอ้ที่โชว์
เนี่ยอันนี้ถ่ายรูปอันนี้ก็ได้ค่ะเดี๋ยวทุกคนได้ถ่าย